สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับแต่งตัวแบบนี้ก็คงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าจะไปตีกอล์ฟนะครับซึ่งชีวิตจากการตีกอล์ฟที่ผ่านงานมันเห็นอะไรกับคนมามากมายนะครับที่เขาบอกว่าตีกอล์ฟแล้วบอกนิสัยนะครับก็เลยเป็นที่มาของคอนเทนต์ในวันนี้ว่าคนแบบไหนเนี่ยไม่มีทรงครับไปตีแล้วไม่อยากจะไปอีกนะครับต่อให้จะเป็นผู้ลากมากดีหรือว่ายิ่งใหญ่มาจากไหนนะเจออะไรแบบเนี้ยทำธุรกิจด้วยไม่ได้นะครับเผลอๆเนี่ยเขาเรียกว่าคบไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะว่ากีฬาชั้นสูงแบบกอล์ฟเนี่ยสังคมของคนตีส่วนใหญ่นะถ้าไม่นับแบบนักกีฬาอาชีพนะครับก็จะเป็นแบบไฮโซลูกทายาทนะครับผู้บริหารใหญ่นะครับข้าราชการระดับสูงยันนายกอ่ะ เหมือนนายกประเทศที่ไม่ได้อยากจะนับเป็นเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยก็เพิ่งตีกอล์ฟใช่ไหมมันเลยเป็นอะไรที่สังคมเนี่ยเหมือนจะมีคำว่า elite นะครับระดับหนึ่งเลยแล้วก็คำว่า executive เนาะ executive แปลว่าผู้บริหารนะครับซึ่งร้อยพ่อพันแม่ครับจะรวยขนาดไหนการศึกษาสูงแค่ไหนครับก็เจอไอ้คนประเภทนี้อยู่ดีนะครับอยากจะให้คุณที่สนใจนะหรือว่ากำลังจะเริ่มเข้าสู่วงการกอล์ฟทางธุรกิจด้วยนะลองมาดูว่าคนประเภทไหนเนี่ยเจอแล้วน่าจะคบไม่ได้เลยอะขอโทษที่พูดตรงๆนะครับกลุ่มแรกนะครับมาสายเป็นนิด มาสายเนี่ยไม่ได้มีประเด็นนะถ้าเกิดว่าด่วนแบบว่าโอเคเฮ้ยรถเสียรถชนอะไรอุบัติเหตุอย่างเงี้ยหรือว่าเบี้ยวแบบ last minute อันนี้น่าเกลียดนะครับแต่เหตุผลมันต้องดูว่าฟังขึ้นหรือเปล่านะครับเช่น อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับรถติดอุบัติเหตุอะไรก็ตามเนี่ย ขอโทษขอโพยอะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้นะแต่อารมณ์แบบว่าไม่ได้ว่าไงเนี่ยแล้วสายอ่ะคืออย่างนี้กอล์ฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ต้องเป็นคิวอ่ะต่อเป็นก๊วนเป็นก๊วนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยก๊วนเราอ่ะจะโดนขยับไปอยู่ก๊วนหลังๆครับแล้วมันจะเสียเวลามากเพราะว่าเราจะต้องให้ก๊วนที่มาเนี่ย ออกก่อนเราใช่ไหมแล้วรอทีนึงอ่ะมี 20-30 นาทีนะครับกว่าจะได้ตีหลุมหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะช้าไปทั้งหมดเลยครับแล้วก็กอล์ฟมันเป็นอะไรที่คนหมู่มากด้วยอ่ะยิ่งก๊วนเราคนเยอะๆเนี่ยคนมาสายเนี่ย บอกเลยว่าถ่วงยิ่งกว่าประชุมบริษัทอีกนะครับก็ถือว่าน่าเกลียดนะไม่มืออาชีพนะครับไม่เคารพเวลานะ บอกเลยว่าแค่เรื่องนี้ผมก็ประเมินคะแนนติดลบแล้วนะครับมาสายเนี่ยถ้าใครตีกอล์ฟบ่อยๆจะรู้ดีว่า จะตี 6 โมงเช้าเนี่ยบางทีตื่นตั้งแต่ตี 4เลยเพื่อไม่ให้สายนะครับหรือว่าจะไปตีต่างจังหวัดเนี่ยไกลแค่ไหนก็จะออกก่อนเวลาเนี่ยเตรียมตัวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับออกรอบนะครับก็จะไม่ให้ลูกค้าหรือว่าแม้แต่เจ้านายเราหรือว่าทีมงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยคืออย่ามารอเรานะครับถ้าเกิดว่าสายมากเนี่ยจะน่าเกลียดมากนะอันเนี้ยระวังนะครับตัวนักกอล์ฟฟังไว้ก็ระวังนิดนึงด้วยนะจริงๆผมว่าไอ้มาสายอ่ะมันควรจะทุกอย่างแหละครับประชุมทำงานคุยงานอะไรมันก็ไม่ควรสายอยู่แล้วอ่ะยิ่งถ้าเราเป็นเซลล์อ่ะสายเนี่ยมันก็น่าเกลียดในสายตาลูกค้าแล้วถูกไหมครับนะดังนั้นอันดับแรกนะครับคนมาสายครับน่าเกลียดครับ อันที่2ครับคือคนที่หัวร้อนง่ายนะเล่นเกินฝีมือเจอเยอะครับหัวร้อนง่ายคืออะไรกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่มันต้องอยู่กับตัวเองใช่ปะคือเข้าใจนะบางทีตีไม่ได้ตีพลาดอะไรมันหงุดหงิดโวยวายเนี่ยโอเคยังพอเข้าใจ แต่บางคนเนี่ยมันถึงขั้นว่าขว้างไม้นะครับด่าแคดดี้อย่างเงี้ย หรือว่าบ่นอะไรที่มันเป็นคำพูดไม่ค่อยดีอ่ะไอสัตว์เอ้ยไอเหี้ยอะไรเงี้ยคือ ไปหัวร้อนใส่คนอื่นก็มีครับเช่นข้างๆอาจจะแบบมีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหแบบพอตีพลาดทีมึงก็ไปหงุดหงิดคนอื่นอ่ะหรือว่าไอตอนพัตเนี่ยพัตก็คือไอที่แบบพัตให้มันลงหลุมใช่ไหมแคดดี้บอกว่าเออนู่นนี่นั่นแล้วตัวเองพัตไม่ลงเองเนี่ยมึงก็ไปพานแคดดี้บอกว่าแคดดี้บอกลายห่วยนู่นนี่นั่นเนี่ยรู้ไหมคือหัวร้อนมันเป็นอาการที่จะเห็นมากตอนเล่นพนันนะครับมันเหมือนไม่เล่นไพ่อ่ะ คนไหนที่คุมสติอยู่คนไหนที่นิ่งมากพอต่อให้เสียเยอะๆจะได้รับความเคารพอ่ะดูในหนังดิแต่หลายคนเนี่ยคุมไม่ค่อยได้ครับเอากูเป็นใหญ่เลยมันก็เลยดูง่ายว่าคนหัวร้อนเนี่ยก็คือเอาตัวเองเป็นใหญ่ไม่เคยโทษตัวเองนะครับตีเกินฝีมืออย่างเงี้ยเกินฝีมือก็คือแบบตัวเองมีฝีมืออยู่ประมาณเนี้ยบางทีมันจะเล่นให้ safe safe มันก็เล่นได้เล่นระวังระวังอ่ะแต่ไปตีอะไรยากๆอย่างเงี้ยเช่นบางคนแบบเข้าป่าใช่ปะแล้วก็ตีแบบไม่ออกสักทีอ่ะตีตีตีจนแบบโอ้โหมันก็สกอร์พังเละเทะอารมณ์ก็หงุดหงิดนะครับสรุปก็คือพังทั้งวันครับกินเหล้าอะไรก็ไม่สนุกนะคนแบบนี้เพราะฉะนั้นคนหัวร้อนเนี่ยทำธุรกิจก็รับความเสี่ยงได้เร็วครับว่าคนพวกนี้อาจจะเอาตัวเองกับเอาอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะครับคนกลุ่มที่3ครับคือคนที่หน้าหม้อครับแล้วก็ลามกครับใช้คำนี้เลยเขาเรียกว่าพวกแบบมือไม้มือปลาหมึกอ่ะ พวกไม่รักษาทรงเวลาอยู่กับผู้หญิงอ่ะพูดจาสองแง่สามง่ามบางคนเนี่ยมีลูกมีเมียเนี่ยคือไอการแซวหญิงแซวเด็กแซวแคดดี้มันปกติคุยเรื่องใต้สะดืออันนี้มันธรรมดาแต่บางคนเนี่ยมึงถึงขั้นมือไปนัวเขาอะมึงไปนัวไปหอมเขามึงจะไปจับเขาเรื่องนี้เป็นประเด็นเยอะมากนะครับ เป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเราก็ดูเฮ้ยโอ้โหคุณแม่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีแต่คนให้เกียรติเนี่ยอยู่กับเด็กผู้หญิงเนี่ยโอ้โหมึงคุยซะแบบมึงอย่างกับณเดชน์เลยอะแล้วก็โอ้โหมึงจะทำนู่นทำนี่จะจับนมเขาจะไปล้วงเขาเนี่ยมันก็น่าเกลียดคือเด็กบางคนเข้าใจนะบางคนมันเล่นโอเคแต่บางคนเขาไม่เอาด้วยมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบคุณไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะคืออย่างน้อยคุณจะไปทำเรื่องแบบเนี้ยคุณก็ไปทำได้ที่อ่างอบนวดหรือว่าร้านนวดอะคุณก็ทำไปเถอะหรือคุณมาตีคนเดียวไม่มีใครหรือไปตีกับเพื่อนที่มันลามกเหมือนกันนะคุณทำไปเลยแต่บางทีมันอยู่กับผู้ใหญ่อยู่กับผู้บริหารอยู่กับแบบอย่างเซลล์อย่างผมเนี้ยมันก็ต้องรักษาภาพลักษณ์หน่อยนะครับอันนี้ต้องระวังนะแล้วก็ผู้ชายทุกคนด้วยเวลาอยู่กับไอ้เรื่องแบบเนี้ยอ่างอบนวดเอยไปเล้าเอยเนี่ยบางคนแม่งเสียทรงครับก็คือหน้าหม้อเกินเหตุนะครับลามกนะครับมือไม้อยู่ไม่สุขน่าเกลียดนะครับอันเนี้ยไม่มีทรงนะก็ต้องระวังเพราะว่ายิ่งถ้าตีกันเยอะๆกินเหล้าแล้วมีผู้หญิงเนี่ยโอ้โหมันสนุกอยู่แล้วแหละแต่ต้องรักษาทรงด้วยนะครับ อย่างที่4ครับคนกลุ่มนี้เขาเรียกว่าพวกเล่นช้าครับเล่นช้าก็คือมึงละเอียดมึงช้าหรือว่ามึงตีไม่ได้ดีหรอกแต่ว่า อยากจะตีให้ได้อะตีแล้วมันก็ไม่ไปถึงไหนอะคนอื่นไปอยู่ที่กรีนกันหมดแล้วอะตัวเองยังไม่ถึงไหนหาลูกก็ช้าอย่างเงี้ยไม่ยอมเสียลูกอย่างเงี้ยหาเป็นชั่วโมงเลยหาเป็นนาที ก๊วนมันก็ช้าไปหมดถูกไหมอยู่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วก็บางทีอาจจะลำช้าอาจจะเล่นละเอียดเกินอาจจะแบบ มันต้องใช้สมาธิเยอะมากนู่นนี่นั่นอ่ะคือกอล์ฟเนี่ยถ้าตีคนเดียวแล้วจะฝึกไปเป็นโปรอ่ะผมเข้าใจนะครับแต่ถ้าแบบมันต้องเล่นกับคนอื่นด้วยอ่ะมันก็ต้องหัดเกรงใจคนอื่นบ้างนะครับไม่ใช่ให้คนอื่นมารอคุณเนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนกับไอ้การมาสายอ่ะนะครับคนประเภทนี้ก็เหมือนเดิมครับยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเนาะไม่ค่อยน่าทำการค้าด้วยนะครับ กลุ่มที่5ครับอันนี้โอ้โห โกงครับขี้โกงคืออะไรครับขี้โกงก็คือมึงนับสกอร์บางคนเนี่ยเฮ้ยผมก็เห็นตีตกน้ำหรือหายไปไหนไม่รู้นะ จบลงกรีนบอกได้โบกี้อย่างเงี้ยงงเลยเฮ้ยมึงโบกี้ได้ไงวะโบกี้มึงต้องตีพาสี่อย่างเงี้ยมึงต้องตีสัก3 on แล้ว one putt 2 putt อ่ะได้โบกี้ใช่ไหมหรือไม่ก็ต้อง2 on 3 putt ได้โบกี้อ่ะอันนี้แบบเฮ้ยมึงตี 3-4 ทีนี่หว่าถึงจะถึง on เนี่ยแล้วมึง putt ไม่ได้ putt ครั้งเดียวอ่ะ putt 2ครั้งเนี่ยเฮ้ยก็รู้แล้วนับแต้มแบบซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันจะมีปัญหามากนะครับในการเขาเรียกว่ากวนแข่ง คือบางทีอย่างมันจะมีอย่างพวกผมเนี่ยปอโทบ้างหรือว่าแข่งทัวร์นาเมนต์แบบที่เป็นกลุ่มปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเรื่องของสกอร์อะไรที่มันมีรางวัลใช่ป่ะบางคนเนี่ยเขาก็เตรียมกับแคดดี้นะครับว่าให้จดแต้มเนี่ยต่ำลงนู่นนี่นั่น คือไอ้สกอร์เราไม่รู้เนี่ยบางทีแคดดี้มันไม่ได้พูดอะไรถ้ามันไม่มีคนที่แบบเป็นกรรมการอ่ะกรรมการก็ต้องเช็คว่าเฮ้ยมึงนับจริงหรือเปล่าวะ แคดดี้แบบจดต่ำกว่าที่ตัวเองได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็มีผลมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องการแข่งเงี้ยมีตั้งหลายแบบครับโกงเช่นแบบโอเคแบบเข้าป่าแล้วก็ลูกมันหายแล้วแหละแต่ก็เอาลูกมา drop ใหม่นะครับแล้วก็เจอแล้วอะไรเงี้ยโอ้เหลี่ยมมันเยอะแต่ต้องเข้าใจครับกอล์ฟเนี่ยคือถ้ามันเป็นเรื่องแบบตีเพื่อผลประโยชน์อะหรือพนันน่ะเขาเรียกก๊วนพนันเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับมันก็มีเหลี่ยมหน่อยคนเราเนี่ยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมห้องมันยังมีเหลี่ยมเลยแล้วคนมันจะไม่มีได้ไงแต่บางทีถ้าเราดูแล้วโอเคเรื่องแค่เนี้ยบางทีเล่นพนันอะไรกันไปเงินไม่กี่บาทหรอกแต่แบบโอ้โหมึงต้องโกงมึงต้องเหลี่ยมเนี่ยอย่างนี้ทำการค้านี้พวกนี้ก็อย่างที่บอกครับก็ไม่ค่อยน่าคบค้าสมาคมนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือพวกขี้เมานะครับขี้เมามีเรื่องหัวร้อนเนี่ยมันจะรวมๆกันไม่มีสติ เมาแล้วไม่ให้เกียรติเมาแล้วไปท้าคนนู้นคนนี้หมดแก้วอย่างเงี้ยตัวเองสนุกเนี่ยแต่ว่าคนอื่นแม่งเดือดร้อนบางทีแบบไปแกว่งปากหาตีนคนอื่นโอ้วันนี้เจอส่วนใหญ่มันจะอยู่ในช่วงไนท์กอล์ฟอย่างเงี้ยบางทีเมาไงและไอ้ข้างหน้ามันช้าเนี่ยบางทีไปโวยวายอะไรแบบเสียงดังจะไปมีเรื่องกับเขาอ่ะมันมีเรื่องมาเยอะแล้วนะครับที่สนามกอล์ฟเนี่ยรุ่นใหญ่เขาจะเอาปืนมายิงอย่างเงี้ยก็มีนะหรือคนแก่ต่อยกันโอ้ยมีทุกอย่างนะครับหรือว่าดารามีนะครับเซเลบเนี่ยโอ้โห act ชิบหายเลยตีอาจจะเขาเรียกว่าตีข้ามหัวแล้วไม่ขอโทษเนี่ยก็คือไม่ให้เกียรติ นะคือมันมาจากอะไรมาจากการเมาเนี่ยแหละผมเล่าให้อีกนิดนึงคือเวลาไอ้ที่ผมบอกว่ากวนช้าใช่ปะมันจะมีคนหัวร้อนเนี่ยเขารอเราอยู่เนี่ยพอช้าเนี่ยบางคนเนี่ยเมาแล้วก็ตีเขาเรียกตีอัดนะครับตีข้ามหัวอัดคือมันเสี่ยงมากถ้าโดนหัวเนี่ย สาหัสถึงตายได้นะลูกกอล์ฟเนี่ยแต่ไอ้อย่างเงี้ยมันน่าเกลียดแล้วบางคนแม่งไม่ขอโทษด้วย gentleman สุภาพบุรุษอะไรไม่มีเลย นะครับผมก็เจอครับเซเลบเนี่ยชอบหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาตี night golf เนี่ยแล้วก็จะแบบ ไม่ค่อยมีอะไรอะมารยาทอะแล้วก็รั่วนะครับแล้วก็ช้าเพราะว่าไอคอนเทนต์พวกนี้แหละนะก็ไม่ได้ว่าบอกว่าไม่ดีนะครับแต่ก็ควรจะระวังอะไรอย่างเงี้ยกฎกติกามารยาทเราก็คือต้อง ใช้การเล่นกอล์ฟกับคนอื่นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับสำหรับ golfer ทุกท่านนะครับที่มองไปที่การทำธุรกิจนะครับแล้วก็กิจกรรมสำหรับการทำธุรกิจที่ดีเลยก็คือการตีกอล์ฟแต่แน่นอนว่าเราก็จะต้องรักษาทรงทั้งหมดเนี่ยนะไม่ใช่ฟังไปแล้วไปทำทั้งหมดแล้วก็เราก็อ่านคนให้เกาะให้ออกเนี่ยแหละครับจากเรื่องเหล่านี้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องเกมเรื่องฝีมือครับแต่มันเป็นเรื่องพฤติกรรมล้วนๆเลยผมให้น้ำหนักตรงนี้ 80% ครับยิ่งกว่าแบบการตีตีดีตีไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่การซ้อมแต่ไอ้เรื่องสันดานเนี่ยมันมาจากติดตัวตั้งแต่ก่อนเล่นกอล์ฟนะครับขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ล้านนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ